สวัสดีครับนักเรียนครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคุณครูพี่บ๊อบนะครับกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างรูปเรขาคณิตสองมิติและสามมิตินะครับตอนนี้มาถึงครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับครั้งที่เจ็ดนักเรียนจะเรียนรู้ในหัวข้อ ห้าจุดสาม กันบ้างครับภาพที่ได้จากการมองทางด้านหน้า ด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะครับของรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับด้านหน้าเวลามองไปแล้วจะเจอภาพอะไรด้านข้างมองเข้ามาแล้วจะเจอภาพอะไรแล้วด้านบนมองลงมาแล้วจะเจอภาพอะไรนะครับข้างที่ว่าข้างข้างไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วัตถุประสงค์การเรียนรู้นะครับจุดประสงค์คือต้องอธิบายหรือว่าบอกลักษณะของภาพสองมิติที่ได้จากการมองทางด้านหน้าด้านข้างหรือว่าด้านบนของรูปเรขาคณิตสามมิติที่กำหนดให้กำหนดรูปเรขาคณิตสามมิติมาหนึ่งรูปมองด้านหน้าต้องวาดหรือว่าสามารถบอกได้ว่ารูปเรขาคณิตสองมิติที่เราเห็นจากด้านหน้าอย่างเดียวเนี่ยออกมาเป็นรูปอะไรด้านข้างออกมาเป็นรูปอะไรและด้านบนรูปเรขาคณิตสองมิติออกมาเป็นรูปอะไรนะครับ โจทย์ครับ ให้นักเรียนมองหลังคาบ้านรูปนี้ครับปึ้มหลังคาเป็นปริซึมนะครับเป็นหลังคาบ้านเอาเฉพาะหลังคาอย่างเดียวไม่เอาตัวบ้านนะครับปริซึมฐานสามเหลี่ยมครับ ของรักเรียนและมีสุขครับอันนี้เป็นบ้านของทั้งรักเรียนและก็มีสุขเป็นพี่น้องกันนะครับรักเรียนเป็นเด็กผู้ชายครับนักเรียนครับคนไหนเด็กผู้ชายยกมือ รักเรียนหรือเปล่าอ่าต้องถามก่อนรักเรียนหรือเปล่าส่วนเด็กผู้หญิงครับยกมือครับมีความสุขไหมถ้ามีความสุขก็เป็นตัวแทนของสองคนนี้ได้เลยนะครับรักเรียนกับมีสุขนะครับเขาบอกว่าโดยให้แนวสายตานั้นตั้งฉากกับด้านที่มองเห็นต่อไปนี้ ในการขนานกับพื้นราบนะครับตั้งฉากนะครับตั้งฉากกับด้านที่มองเห็นแล้วก็ขนานกับพื้นราบด้วยถ้าไม่ขนานมันจะเป็นมุมก้มมุมเงยต่างๆภาพที่ได้ออกมาจะเปลี่ยนแปลงไปเอาง่ายๆก่อนนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับขอให้มองแนวระนาบนะครับระนาบแนวราบกับพื้นขนานกับพื้นนะครับแล้วก็ตั้งฉากกับสิ่งที่เรามองเข้าไปอย่างเช่นด้านหน้าครับมองเข้าไปก็ตั้งฉากกับด้านหน้ามาดูฮะ นี่นะครับถ้าสมมติหลังคาบ้านนะครับด้านหน้าเมื่อกี้รักเรียนมองเข้าไปครับปึ้งนะครับในแนวตั้งฉากกับระนาบนี้เลยนะครับ ภาพที่ได้ด้านหน้าออกมาครับจะออกมาเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติรูปใดครับนักเรียนมองเข้าไปครับมองเข้าไปออกมาเป็น รูปสามเหลี่ยมครับสังเกตนะครับเมื่อเรามองเข้าไปด้านหน้าปุ๊บจะออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมทันทีคราวนี้ครับมันดูมองหลังคาจากด้านข้างกันบ้างครับด้านข้างทุกครั้งนะครับจากนี้เป็นต้นไปถ้าเราจะมองจากด้านข้างเนี่ยถ้าวัตถุอยู่ตรงหน้าเราด้านข้างที่เราจะมองเห็นคือเราจะมองเข้าไปจากด้านขวามือเข้าไปอย่างรูปนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับถ้าด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับด้านข้างก็คือมองจากด้านขวาเข้าไปอย่างรูปนะครับนะครับมองเข้าไปปุ๊บอย่างนี้ครับมีสุขมองเข้าไปดูสายตาครับมีสุขตรงเข้าไปด้านข้างเลยครับสิ่งที่จะเห็นครับ เป็นรูปเรขาคณิตสองมิติรูปอะไรครับ นักเรียนครับมองเข้าไปก็จะเห็นแค่แถบด้านข้างอย่างเดียวนะครับถ้ามองเข้าไปแบบนี้ป้างปุ๊บสิ่งที่จะเห็นเป็นรูปนี่ครับภาพด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ครับไปต่อครับ คราวนี้ฟ้าใสครับบินเครื่องบินแล้วก็มองลงมายังหลังคาบ้านหลังเดียวกันเลยครับอันนี้บ้านของรักเรียนกับมีสุขนะครับฟ้าใสอยู่บนเครื่องบินครับนะฮะมองลงมาอย่างหลังคาบ้านหลังนี้ในแนวสายตาที่ตั้งฉากกับพื้นราบตั้งฉากกับพื้นราบคือมองลงมาแล้วตั้งฉากกับพื้นนะครับ จงพิจารณาว่าฟ้าใสจะเห็นภาพด้านบนของหลังคาบ้านมีลักษณะเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติใดนะครับถ้ามองลงมาแล้วนะครับนักเรียนครับสิ่งที่ฟ้าใสจะเห็นนักเรียนคิดว่าฟ้าใสจะเห็นหลังคาบ้านด้านเดียวหรือจะเห็นหลังคาบ้านสองด้านครับด้านซ้ายกับด้านขวานะฮะด้านซ้ายกับด้านขวาคิดว่าฟ้าใสจะเห็นทั้งด้านซ้ายและด้านขวาหรือจะเห็นด้านซ้ายด้านเดียวหรือจะเห็นด้านขวาด้านเดียวครับนักเรียนครับ แน่นอนครับฟ้าใสจะต้องเห็นหลังคาบ้านทั้งสองด้านและต้องเห็นด้วยนะครับนี่คือแกนของหลังคาบ้านตรงกลางนะครับแสดงว่าต้องมีเส้นกลางแบ่งระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวาด้วยนะครับดังนั้นครับฟ้าใสจึงเห็นเป็นภาพนี้ครับ เมื่อเครื่องบินมองฟ้าใสมองลงมาครับปุ๊บภาพด้านบนของฟ้าใสจะเห็นเป็นหลังคาบ้านแบบนี้ครับ และแบ่งออกเป็นด้านขวากับด้านซ้ายนะครับ แล้วก็มีแนวเส้นแบ่งตรงกลางนี่คือเส้นสันของหลังคาบ้านนั่นเอง คราวนี้ครับคุณครูพี่บ๊อบจะมาสอนการเขียนภาพที่ได้จากการมองวัตถุกันบ้างนะครับ ภาพที่ได้จากการมองวัตถุในแนวต่างๆนะครับในแนวตั้งฉากกับด้านที่มองเห็น เราจะใช้เส้นทึบแสดงเฉพาะขอบนอกครับและขอบอื่นๆที่มองเห็นถ้ามองไม่เห็นเราจะไม่ใช้เส้นทึบนะครับซึ่งคราวนี้ครับเราจะพิจารณาจากการมองวัตถุที่มีลักษณะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติทางด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนด้านหน้าเราจะเรียกว่า front view front แปลว่าหน้านะครับด้านหน้า front view ก็คือภาพที่มองจากด้านหน้าคือ view จากด้านหน้านั่นเอง side view side คือแปลว่าข้างนะครับเพราะฉะนั้น side view คือภาพที่มองจากด้านข้างนะครับแล้วก็ top view คือ top คือด้านบนนะฮะ top view คือภาพที่มองจากด้านบนนะครับมาพิจารณากันครับรูปนี้ ลองมองรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้ดูนะครับในทิศทางหรือว่าแนวตั้งฉากกับด้านกอไก่ด้านขอไข่แล้วก็ด้านคอควายซึ่งแน่นอนครับด้านกอไก่นี่เป็นด้าน ด้านหน้าถูกไหมครับด้านหน้าที่มองเข้าไปเราจะเรียกกันว่า front view นะครับถ้าด้านข้างครับข้างขวาเสมอนะครับข้างขวาของวัตถุนะฮะมองเข้าไปก็จะเห็นเป็น side view นะครับส่วนด้านบนนะครับมองลงมาก็จะเห็นเป็น top view สังเกตนะครับนักเรียนเราจะเขียนเส้นทึบอย่างเดียวจากภาพที่มองเห็น ไม่ว่าจะเป็นขอบหรือเป็นเส้นที่เรามองเห็นเท่านั้นนะครับถ้าเรามองไม่เห็นเราจะไม่มีเส้นอะไรทั้งนั้นเลยนะครับมามาดูภาพด้านหน้าก่อนนะครับนักเรียนครับนี่คือภาพด้านหน้าครับหรือว่าด้านกอไก่ที่เรามองเห็นนั่นเองนะครับส่วนที่แรงเงาสีเข้มๆนี้ครับนี่คือภาพด้านหน้าแล้วจากนั้นเวลาเราจะเขียนภาพด้านหน้าเราก็เขียนมาเป็น ภาพ หรือว่ารูปเรขาคณิตสองมิติแบบนี้นะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับว่าความสูงของรูปเรขาคณิตสามมิตินี้จะเท่ากับภาพด้านหน้าเลยนะครับความสูงของรูปเรขาคณิตสองมิติที่เป็นภาพด้านหน้าเช่นเดียวกันครับความยาวของรูปเรขาคณิตสามมิติกับเรขาคณิตสองมิตินั้นจะเท่ากันความยาวด้านล่างก็จะเท่ากันไปด้วยนะครับ ความสัมพันธ์มีกันอย่างชัดเจนนะครับมาดูด้านข้างกันบ้างครับด้านข้างหรือส่วนทึบที่เราเห็นนะครับด้านขอไข่เห็นไหมฮะเราจะมองเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเป็นสองชั้น และแน่นอนครับเส้นที่เรามองเห็นก็คือเส้นขอบของด้านล่างกับด้านบนด้านขอไข่นะฮะด้านขอไข่กับด้านขอไข่เนี่ยมันจะมีเส้นขอบตรงกลางสังเกตครับภาพที่เราเขียนได้นะครับรูปเรขาคณิตสองมิติเราก็จะมีเส้นขอบตามไปด้วยเพราะเนื่องจากว่าขอบนี้เรามองเห็นครับ สังเกตนะครับมองเห็นจะเขียนเป็นเส้นทึบเลยนะฮะต่อไปครับเป็นภาพที่มองจากด้านบนกันบ้างหรือด้านคอควายตามโจทย์นะครับเมื่อมองลงมาครับนักเรียนครับสีเข้มคือที่เรามองเห็นจากด้านบนถูกไหมครับคือด้านคอควายและมีอยู่ด้วยกันสองส่วนนะครับคือส่วนซ้ายกับส่วนขวา ถามนักเรียนครับเราเห็นเส้นขั้นไหมครับตรงนี้ถามนักเรียนก่อนถ้ามองมาจากด้านบนเราเห็นไหมครับว่ามันมีเส้นขั้น เห็นถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นระดับที่แตกต่างกันเราจะเห็นเลยนะครับว่ามันมีแถบเส้นขั้นอยู่ซึ่งนั่นก็จะออกมาเป็นรูปนี้ครับเห็นไหมครับถ้าบอกว่าความกว้างความยาวตรงนี้จะมีขนาดเท่ากันนะครับแล้วเราก็จะเห็นเส้นขั้นด้วยนะครับซึ่งเป็นแนวระดับของบันได สามารถเขียนภาพด้านบนได้เป็นแบบนี้ครับ คราวนี้คุณครูพี่บ๊อบจะมาสอนวิธีการมองวัตถุที่มีลักษณะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับว่า ภาพด้านหน้าหรือ front view ด้านข้าง side view และด้านบน top view เนี่ยถ้าจะมองแล้วเราจะต้องหมุนรูปเรขาคณิตสามมิติยังไงกันบ้างนะครับมาดูด้านหน้ากันก่อนครับวิธีการมองครับเราจะเลื่อนด้านหน้าของวัตถุครับเข้ามาหาผู้มองหรือว่าเข้ามาหาตัวเรานั่นเองครับเรามองเข้าไปยังไงเลื่อนให้มันเข้ามาหาตัวเรานะครับโดยแนวตั้งฉากกับสายตาของเรานะครับไปปะทะกับด้านหน้าของวัตถุครับเลื่อนบิดเข้ามาตั้งฉากเลยนะครับและเราก็จะสามารถเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติที่แสดงภาพด้านหน้าได้เหมือนกับมุมมองการหมุนที่เห็นนี่เลยครับ ต่อไปครับนักเรียนครับมาดูวิธีการมองด้านข้างกันบ้างครับ คุณครูพี่บ๊อบจะบอกอย่างนี้ครับเวลามองด้านข้างก็ให้จากวัตถุที่หันด้านหน้าเข้าหาตัวนะครับเราหมุนวัตถุครับให้ด้านข้างทางขวานะฮะด้านข้างทางขวาหันเข้าหาตัวเราแทนครับจากด้านหน้าที่หันเข้าหาเรานะครับให้หมุนทางขวาครับเพื่อให้ด้านข้างทางขวาเนี่ยหันเข้าหาตัวเราหรือว่าผู้มองแทนนะครับจากนั้นภาพที่เห็นนะครับเราก็วาดตามนั้นนั่นคือรูปเรขาคณิตสองมิติที่จะมองจากด้านข้างครับ นี่นะครับนักเรียนครับการหมุนนะครับจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับเพื่อให้ภาพที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเข้ามาหาสายตาเรานะครับที่มองตรงไปนะฮะเพื่อสัมผัสกับวัตถุด้านข้างนะครับและนี่คือรูปเรขาคณิตสองมิติที่เป็นภาพด้านข้างของวัตถุชิ้นนี้ครับ ต่อไปครับภาพด้านบนครับ ภาพด้านบนให้เราทำแบบนี้ครับนักเรียนครับให้เราหันเหมือนกับมองภาพด้านหน้าครับ คือหันทำให้เราสามารถมองไปตั้งฉากกับวัตถุทางด้านหน้าได้จากนั้นครับทำการพลิกวัตถุครับ ให้ด้านบนหันเข้าหาตัวเราครับ พลิกลงมาแบบนี้ครับปึ๊บอ่าเห็นแล้วนะครับภาพด้านบนหันเข้ามาหาตัวเรานี่คือภาพ top view หรือว่าภาพด้านบนนะครับที่เราสามารถเขียนเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติได้ครับ ง่ายๆแบบนี้เองครับนักเรียนครับก็จะได้ภาพเรขาคณิตสองมิติมาแบบนี้นะครับนี่คือภาพด้านบนคราวนี้ให้เราเขียนภาพเพื่อแสดงลักษณะของรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้ครับด้านหน้านะครับเห็นไหมครับด้านหน้าจะเฉียงด้านนี้เสมอนะครับด้านข้างจะเป็นด้านข้างขวาเสมอนะครับและด้านบนก็มองลงมาจาก ด้านบนเสมอเหมือนกันนะครับ เอาละครับพี่บ๊อบจะไปที่ภาพด้านบนกันก่อนนะครับจากรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้นะครับด้านบนมองลงมาครับนักเรียนจะเห็นออกเป็นกี่ส่วนฮะ สองส่วนถูกไหมครับคือส่วนด้านซ้ายกับส่วนด้านขวานะครับพอสองส่วนปุ๊บมีเส้นขั้นตรงกลางสองส่วนนี้เลยออกมาเป็นภาพนี้ครับเห็นไหมครับด้านซ้ายกับด้านขวานี่ครับด้านซ้ายกับด้านขวานี่นะครับก็จะเห็นด้านบนนะฮะต่อไปครับภาพด้านหน้าครับจะเห็นเป็นตัวรูปคล้ายๆกับตัว L นะครับ ที่มีสีเข้มแบบนี้ครับภาพด้านหน้า ส่วนภาพด้านข้างเมื่อนักเรียนมองเข้าไปด้านนี้ครับหรือว่าเราบิดนะฮะให้ภาพด้านข้างหันเข้าหาผู้มองนะครับจะเห็นสองระดับเช่นเดียวกันนะครับจะเห็นสองระดับเช่นเดียวกันครับและจะเห็นในแนวนอนด้วยนะครับในแนวนอน ภาพด้านข้างเขียนได้แบบนี้ครับนี่คือรูปเรขาคณิตสองมิติที่แสดงภาพด้านข้างนักเรียนสังเกตครับนักเรียนคุณครูพี่บ๊อบจะบอกว่าภาพด้านบนเนี่ยถ้าระยะนี้กว้างเท่าไหร่นะครับ ด้านนี้ก็ต้องกว้างเท่านั้นด้วย ใช่ไหมฮะถ้าบันไดขั้นนี้กว้างเท่าไหร่ภาพด้านบนก็ต้องกว้างเท่านั้นด้วยทางด้านซ้ายเช่นเดียวกับภาพด้านข้างครับบันไดนี้สูงเท่าไหร่นะครับ ด้านขอบล่างที่เราเห็นก็จะต้องสูงเท่ากับบันไดรูปนี้ ด้านบนก็เช่นเดียวกันครับจะต้องสูงเท่ากับขอบของบันไดขั้นที่สองด้วยนะครับความสูงของบันไดขั้นที่สอง เช่นเดียวกันกับภาพด้านหน้าครับเมื่อเห็นความกว้างเท่าไหร่ความกว้างจะต้องเท่านั้นด้วยความสูงเท่าไหร่ความสูงก็ต้องเท่านั้นด้วยต้องสอดคล้องกันเสมอมาดูต่อครับ ภาพด้านบนด้านหน้าด้านข้างสังเกตนะครับด้านหน้าจะมองเข้ามา ทะแยงจากซ้ายเสมอนะครับด้านข้างก็จะมองจาก ฝั่งขวาเสมอนะครับมาดูกันครับด้านบนมองลงมาปุ๊บ ทรงกระบอกแบบนี้เห็นอยู่อย่างเดียวครับคือ ภาพด้านบนต้องเป็นแบบนี้ครับถ้าเป็นทรงกระบอกนะครับภาพด้านบนต้องเป็นลักษณะคล้ายกับวงกลมแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นรูปวงกลมแบบนี้นะครับเพราะเนื่องจากเห็นแต่ฝาของ ทรงกระบอกนี้นะครับ มาดูภาพด้านหน้าครับ ภาพด้านหน้าคืออะไรครับนี่ครับทรงกระบอกของเราครับภาพด้านหน้าที่นักเรียนเห็นนักเรียนจะเห็นแค่ความกว้างกับความสูงของมันภาพด้านหน้าเลยเป็นแบบนี้ครับ เมื่อมีแต่ความกว้างกับความสูงเห็นไหมครับเราจะไม่เห็น ฝาปิดบนกับฐานล่างเลยนะครับเราจะเห็นเฉพาะตัวตัวของทรงกระบอกนะครับ ลำตัวของมันก็จะเห็นออกมาเป็นลักษณะคล้ายกับสี่เหลี่ยมแน่นอนครับถ้าเรามองจากด้านข้างนี่สมมติถ้ามองจากด้านหน้าครูพี่บ๊อบหันด้านหน้ามาเห็นนี่นะครับครูพี่บ๊อบหันด้านหน้ามาปุ๊บ ก็เหมือนเดิมภาพด้านข้างถ้าหันบิดแกนนะครับบิดปุ๊บเข้าไปก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นภาพด้านข้างก็ออกมา มีลักษณะเหมือนกับภาพด้านหน้าเลยครับถ้าเป็นทรงกระบอกนะครับไปดูต่อครับ ถ้าเป็นกรวยกันบ้างอ้าวจินตนาการเองเลยนะครับนักเรียนครับด้านบนครับนักเรียนจะเห็นอะไรบ้างอะไรที่เราเห็นบ้าง สิ่งที่เห็นแน่นอนอย่างหนึ่งครับที่นักเรียนต้องเห็นคือ ยอดกรวยครับนักเรียนจะเห็นเป็นจุดนะฮะ แล้ว ด้านข้างของกรวยเนี่ยไปจนถึงขอบเนี่ยนักเรียนจะเห็นเป็นภาพเนียนๆออกมาเป็นแบบนี้ครับจะเป็นรูปวงกลมที่มีจุดกึ่งกลางครับซึ่งเป็นยอดมุมของกรวยนั่นเองครับจุดยอดของกรวย นี่คือภาพด้านบนนะครับ ส่วนภาพด้านข้างกับด้านหน้าให้นักเรียนลองทายครับว่ามันจะเหมือนหรือว่าต่างกันครับนักเรียนครับตอบครับเหมือนหรือต่างครับตอบคือ ถูกครับนักเรียนหลายคนนี่เริ่มจินตนาการเหมือนกับคุณครูพี่บ๊อบแล้วนะครับบอกว่าเหมือนกันครับเพราะเนื่องจากว่าอะไรครับกรวยเวลาเราหมุนซ้ายหมุนขวากรวยหมุนไปหมุนมาก็เป็นภาพเดียวกันทั้งนั้นแหละครับเพราะว่ามันมีลักษณะสมมาตรกันไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับภาพด้านหน้าของมันเลยออกมาเป็นสามเหลี่ยมครับ และภาพด้านข้างก็เลยออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ ไปต่อนะครับไปครับ คราวนี้มาเป็นปริซึมฐานห้าเหลี่ยมกันบ้าง เอามาดูภาพด้านบนกันก่อนครับนักเรียนครับ เมื่อมองลงมาภาพด้านบนครับนักเรียนนักเรียนจะเห็นเป็นป้านเหมือนหลังคา ออกเป็นสองข้างนะครับสังเกตนะครับด้านนี้เนี่ยมันจะกว้างกว่าฐานล่างถูกไหมครับถ้าเรามองลงมาจากด้านบนมันจะกว้างกว่าฐานล่างแสดงว่าสิ่งที่เราเห็นจากด้านบนครับความกว้างของมันจะค่อนข้างกว้างกว่านะฮะดังนั้นครับภาพด้านบนจะออกมาเป็นแบบนี้ครับและนี่คือเส้นกลางครับหรือว่าแกนตรงกลางด้านบนของปริซึมฐานห้าเหลี่ยมนั่นเองนะครับ นะฮะก็จะเป็นตรงกลางด้านข้างสองฝั่งก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่นะครับที่เราเห็นมองลงมาแบ่งเป็นซ้ายกับแบ่งเป็นขวานั่นเองนะครับ มาดูภาพด้านหน้าครับแน่นอนด้านหน้าสีทึบที่เราเห็นมองเข้าไปปุ๊บเราจะรู้เลยนะครับภาพด้านหน้าคืออะไรครับมันก็คือ ฐานห้าเหลี่ยมนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับคราวนี้มาดูต่อนะครับภาพด้านข้างนะครับภาพด้านข้างคุณครูพี่บ๊อบถามก่อนเลยครับว่านักเรียนสังเกตนะครับเราจะเห็นอยู่ทั้งหมดสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่เป็นแผ่นด้านล่างกับส่วนที่เป็นแผ่นด้านบน นะครับคุณครูพี่บ๊อบขอเรียกเป็นแผ่นแล้วกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรามองเห็นเป็นเป็นผืนนะครับเราเรียกเป็นแผ่นในนี้แล้วกันนะฮะ ด้านล่างกับด้านบนนักเรียนคิดว่าความสูงของด้านล่างกับด้านบนเนี่ย รูปเรขาคณิตสองมิติที่เราจะวาดด้านข้างออกมามันเท่าหรือไม่เท่ากันครับ แผ่นด้านล่างกับด้านบนนะครับนักเรียนสังเกตเห็นนะครับถ้าเราบิดด้านข้างเข้ามาหาตัวเราจากคนที่มองนะครับเราจะเห็นเลยครับว่าด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมันจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับดังนั้นภาพด้านข้างที่เราสามารถ วาดออกมาได้นะครับหรือว่าเขียนออกมาได้เป็นรูปแบบนี้ครับนี่คือรูปเรขาคณิตสองมิติที่แสดงภาพด้านข้างสังเกตนะครับแถบด้านล่างจะกว้างกว่าด้านบนเพราะเนื่องจากว่าอะไรครับด้านล่างเฉียงน้อยกว่าด้านบนครับด้านบนพอเฉียงมากปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือ พื้นที่น้อยครับด้านล่างมันเฉียงน้อยก็เหลือพื้นที่เยอะนะครับอันนี้สำคัญนะครับ นักเรียนมองเห็นจากภาพที่เกิดการหมุนแล้วนะครับคงจะเห็นเลยนะครับว่าด้านบนจะ น้อยหรือว่าเล็กกว่า พื้นที่ด้านล่างนะครับคราวนี้มาดูข้อต่อไปนะครับรูปเรขาคณิตสามมิติที่กำหนดให้เป็นรูปนี้ครับอ่า ให้จับโยงไปเลยนะครับว่าภาพไหนเป็นภาพด้านบนภาพไหนเป็นภาพด้านหน้าและภาพไหนเป็นภาพด้านข้างนะครับรูปที่กำหนดให้เป็นแบบนี้ครับ นักเรียนครับถ้าเรามองจากด้านบนลงมานะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นอะไรไหมฮะเราบิดด้านหน้าก่อนปุ๊บนะฮะแล้วก็พลิกขึ้นมานะครับสิ่งที่เราจะสังเกตเห็นแน่นอนครับจุดยอดของพีระมิดเห็นแน่นอนอยู่ตรงกลาง และสิ่งที่เราเห็นเพิ่มเติมอีกคืออะไรรู้ไหมครับ สันในแต่ละด้านของพีระมิดครับ สันในแต่ละด้านของพีระมิดที่จะวิ่งเข้าไปสู่ฐานขอบฐานของแต่ละด้านนะครับนักเรียนจะเห็นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นรูปที่จะเป็นรูปด้านบนนะครับหรือว่าภาพด้านบนของรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้หนีไม่พ้นคอควายแน่นอนครับเห็นไหมฮะจับคอควายย้ายไปเลยครับนี่ ต่อไปครับภาพด้านหน้าและภาพด้านข้างให้นักเรียนลองเดาครับ ว่าจะเป็นกอไก่หรือขอไข่ครับภาพด้านหน้าครับเอาภาพด้านหน้าก่อนเป็นตอบครับคือ หลายคนตอบถูกครับมีกอไก่เยอะนะครับตอบกอไก่ถูกต้องครับนะ และภาพด้านข้างก็ที่เหลือคือขอไข่ครับ นักเรียนคุณครูพี่บ๊อบอธิบายอย่างนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดๆนะครับภาพด้านหน้านักเรียนดูความกว้างของฐานครับ ความกว้างของฐานจากสายตาเราที่มองเห็นณตอนนี้ด้านหน้าหรือว่าด้านข้างกว้างกว่ากันครับ ด้านหน้ากว้างน้อยกว่าแต่ว่าด้านข้างนี่จะกว้างมากกว่าดังนั้นครับ รูปเรขาคณิตสองมิติที่เป็นภาพด้านข้างเลยจะต้องมีฐานที่ ยาวกว่านะครับรูปที่เป็นภาพด้านหน้าก็ต้องสั้นกว่าดังนั้นกอไก่ต้องเป็นภาพด้านหน้าถูกต้องไหมครับข้อสังเกตข้อต่อมาครับนักเรียนครับ สังเกตเลยนะครับว่าความสูงของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองด้านครับทั้งภาพด้านหน้าและภาพด้านข้างเนี่ยจะต้องเท่ากันครับนักเรียนเพราะเนื่องจากว่าเป็นรูปพีระมิดรูปเดียวกันจากฐานขึ้นไปสู่ปลายยอดความสูงจะต้องเท่ากันด้วยดังนั้นครับนี่นะครับลากเส้นขนานมาเลยนะครับภาพด้านหน้ากับภาพด้านข้างความสูงของรูปเนี่ยจะเท่ากันพอดีครับ ไปต่อนะครับ นี่คือรูปเรขาคณิตสามมิติรูปใหม่ครับด้านหน้าจะเป็นยังไงด้านบนจะเป็นยังไงด้านข้างจะเป็นยังไงนะครับเอาให้เลือกครับกอไก่ขอไข่หรือคอควายเอาภาพด้านบนก่อนครับเราจะเห็นนะครับเมื่อเรามองจากด้านบนนะครับหรือว่าถ้าเราจะพลิก ให้ด้านบนลงมาหาตัวเรานะครับเราจะสังเกตเห็นเลยครับว่ากล่องสี่เหลี่ยมนะครับหรือว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากด้านล่างเนี่ยจะเป็นเล็กนะครับส่วนด้านบนจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใหญ่นะครับแต่ถ้าด้านบนเรามองเนี่ยเราจะมองเห็นแค่ด้านเดียวนะครับคือด้านบนกับด้านบนสอง สองภาพนี้นะครับดังนั้นครับเราจะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ด้านล่างที่มีขนาดเล็กนะครับกับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากด้านบนที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับเพราะฉะนั้นภาพด้านบนชัดเจนครับว่าเป็น กอไก่ครับ คราวนี้มาดูภาพด้านหน้ากับด้านข้างบ้างครับมาดูภาพด้านหน้ากันบ้างครับนักเรียนถ้าคุณครูพี่บ๊อบจะให้นักเรียนลองจินตนาการโดยการหมุนนะฮะให้ด้านหน้าเนี่ยมันเข้ามาสู่สายตาเราครับตั้งฉากกับสายตาเรานะฮะนักเรียนจะสังเกตเห็นเลยครับว่าเราจะเห็น สี่เหลี่ยมอยู่ด้วยกันสองรูปครับรูปสี่เหลี่ยมสองรูปมีรูปเล็กหนึ่งรูปแล้วก็รูปใหญ่อีกหนึ่งรูปนะครับโดยที่รูปเล็กนะครับหรือว่าภาพด้านหน้าที่เราเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายล่างครับคราวนี้มาดูครับใน choice ที่เหลือนะครับอะไรครับที่เราเห็นอยู่ซ้ายล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดเล็กอ้าวมีซ้ายล่างทั้งคู่เลยนะครับแต่ครับมาดูครับภาพด้านหน้าที่เราจะเห็นจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมเต็มคือสี่เหลี่ยมทึบตัวนี้นะครับจะเห็นเป็นเต็มภาพไม่ใช่ขอไข่แน่นอนครับดังนั้นครับภาพด้านหน้าคือขอควายครับ ส่วนด้านข้างเมื่อเราบิดมุมนะฮะหรือว่าเมื่อเราสังเกตมองจากมุมด้านขวามือแบบนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นเลยครับว่าด้านข้างที่เราเห็นคืออะไรครับภาพด้านข้างที่เราเห็นเราจะเห็นแค่สองแถบนี้เท่านั้นครับมีแถบเล็กกับแถบใหญ่ครับนักเรียนนะครับและแถบเล็กก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือแถบใหญ่ก็จะอยู่ทางด้านขวามือซึ่งตรงกับภาพ ขอไข่นั่นเองครับนี่คือรูปเรขาคณิตสองมิติที่แทนภาพด้านข้างครับ ต่อไปครับ นี่ครับจงตรวจสอบว่าภาพที่ได้จากการมองทางด้านหน้าด้านข้างและด้านบนของทรงกระบอกที่กำหนดให้นี้นี่ทรงกระบอกนี้นะครับเป็นภาพที่ถูกต้องทุกภาพหรือไม่ มาดูนะครับภาพด้านหน้าด้านข้างและด้านบนเขากำหนดให้มาเป็น ภาพนี้ครับ นักเรียนครับ เราจะสามารถบอกได้ไหมครับว่าภาพไหนถูก ภาพไหนไม่ถูกหรือว่าจริงๆแล้วถูกหมดหรือไม่ถูกทั้งหมดอ่ะมาพิจารณาทีละภาพนะครับเริ่มจากภาพด้านหน้าก่อนนะครับเราเคยเรียนไปแล้วนะครับว่าทรงกระบอกนี้ภาพด้านหน้าจะเป็นยังไงแน่นอนครับเมื่อเรามองเข้าไปนะครับเราจะไม่เห็นส่วนที่เป็นฐานบนกับฐานล่างเลยนะครับและเราก็จะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอันนี้ถูกต้องครับ ภาพด้านข้างครับนักเรียนครับเราจะเห็นเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งแบบนี้ไหมครับเมื่อเรามองจากด้านข้างแน่นอนครับนิยามของภาพด้านข้างคืออะไรครับมอง ขนานกับพื้นราบหรือว่าขนานกับฐานนั่นเองนะครับดังนั้นเราจะไม่เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งแบบนี้นะครับถ้าไม่เห็นก็แสดงว่าไม่ใช่นะครับ และภาพด้านบนครับมองลงมาจากท็อปวิวหรือภาพด้านบนครับจะเห็นเฉพาะอะไรครับจะเห็นเฉพาะรูปวงกลมเท่านั้นครับแสดงว่าอันนี้ถูกต้องนะครับสังเกตอะไรอย่างครับนักเรียนครับถ้าสมมุติว่าครูพี่บ๊อบบอกว่านี่คือความกว้างของ ทรงกระบอกนะครับความกว้างของทรงกระบอก คุณครูพี่บ๊อบสามารถบอกได้อีกอย่างนึงครับว่าความกว้างของทรงกระบอกหรือว่าความกว้างของรูปวงกลมนี้นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางมัน จะเท่ากันกับทรงกระบอกเลยครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นภาพด้านบน และความสูงของมันครับนี่นะครับความสูงของมันเท่ากันด้วยนะครับนักเรียนครับสังเกตง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนี่คือความเชื่อมโยงกันระหว่างรูปเรขาคณิตสองมิติกับสามมิตินะครับถ้าจะมองภาพด้านบนด้านหน้าด้านข้างมันจะต้องมีความสัมพันธ์กันแบบนี้ไปดูต่อนะครับ คราวนี้มาดูรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้กันบ้างนะครับเป็น ปริซึมฐานหกเหลี่ยมครับ นี่ภาพด้านบนเราจะมองจากอย่างนี้ภาพด้านหน้าครับเราจะมองจากมุมนี้เสมอนะครับจำได้ไหมครับนักเรียนครับ และภาพด้านข้างเราก็จะมองจากมุมนี้เสมอนะครับ มาดูครับภาพเอาด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันครับ มองจากมุมนี้เนี่ยยังไงแล้วเราก็จะไม่เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นภาพด้านหน้าไม่ใช่แน่ๆครับ มาดูภาพด้านบนกันก่อนครับเมื่อเรามองจากด้านบนลงมาครับเราจะเห็นเป็น รูปหกเหลี่ยมแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นภาพด้านบนถูกครับ ภาพด้านข้างเมื่อเรามองจากด้านข้างเข้าไปครับเราจะเห็นอะไรบ้างนักเรียนครับมีโอกาสนะครับที่เราจะเห็นด้านข้างด้านหนึ่งเต็มๆแล้วก็เฉียงอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนั้นด้านนี้เนี่ยที่เรามองเห็นเนี่ยมันจะเฉียงหน่อยนะครับแต่ด้านนี้ที่เรามองเห็นจะค่อนข้างเต็มนะครับนี่ฮะ ด้านนี้นะครับเราจะเห็นแบบเต็มๆนะฮะ ส่วนด้านนี้ ด้านหน้านี้ครับที่เรามองเห็นนะครับเราจะมองเห็นมันค่อนข้างเฉียงหน่อยนะครับดังนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่เราจะเห็นด้านนี้เล็กกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นรูปนี้ก็น่าจะถูกด้วยครับ ไปดูต่อครับ คราวนี้เป็นรูปพีระมิดฐานสามเหลี่ยมกันบ้าง ภาพด้านบนมองยังไงครับ ภาพด้านบนก็ต้องมองลงมาจากด้านบนลงมาตรงๆเลยนะครับภาพด้านบนนี่คือภาพด้านหน้าครับ และนี่ก็คือภาพด้านข้างครับอ้าว ดังนั้นครับลองมาดูนะฮะเราจะเห็นภาพอะไรบ้างครับ สิ่งที่เราจะเห็นคือ ออกมาอย่างนี้ใช่หรือไม่ครับ มาดูภาพด้านบนกันก่อนนะครับเป็นภาพที่อาจจะมองยากที่สุดสำหรับรูปนี้นะครับมองลงมาปุ๊บนักเรียนจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่าเราจะเห็นจุดปลายยอดอยู่นี่นะครับจุดปลายยอดจะอยู่กึ่งกลางนะครับเราจะเห็นสันทั้งสามเชื่อมโยงลงไปถึงขอบฐานเลยนะครับ หรือว่ามุมของฐานแต่ละด้านนะครับเพราะฉะนั้นนี่ครับเราก็จะเห็นสามด้านแบบนี้ครับ และสิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับฐานเป็น รูปสามเหลี่ยมนะครับก็นี่เป็นกรอบฐานรูปสามเหลี่ยมครับ เพราะฉะนั้นรูปนี้ถูกครับ คราวนี้มาดูด้านหน้ากับด้านข้างกันบ้างครับภาพด้านหน้ากับภาพด้านข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่หรือไม่ สิ่งที่เราเห็นครับเราจะเอาเฉพาะสิ่งที่เราเห็นด้านหน้าเท่านั้นนะครับพอเข้าไปปุ๊บรูปสามเหลี่ยมใช่ครับด้านข้างครับมองด้านข้างเข้าไปแบบนี้เราก็เห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมเช่นเดียวกันแต่ทีนี้จะบอกได้ไหมครับว่านี่คือภาพด้านข้างกับภาพด้านหน้าที่ถูกต้องณตอนนี้บอกได้ครับว่าภาพด้านหน้ากับภาพด้านข้างถ้าจะถูกมันต้องถูกพร้อมๆกันหรือถ้าจะผิดมันจะผิดอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ มันจะผิดที่ ความสูงครับ ถ้าความสูงของรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับกับความสูงของรูปสามเหลี่ยมนี้ไม่เท่ากันนั่นหมายความว่าต้องมีภาพด้านข้างหรือด้านหน้าด้านใดด้านหนึ่งผิดแน่ๆครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นพีระมิดมันสูงเท่ากันนะครับดังนั้นตอนนี้ความสูงเท่ากันแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะถูกด้วยกันทั้งสองภาพนั่นเองครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับมีข้อสังเกตอยู่หลากหลายอย่างด้วยกันนะครับเอาละชั่วโมงนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ